สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ส ส เต้ไลฟ์สดเปิดใจ แฉทุกความจริง ผมกับพี่อัจโดนแม่เทตั้งนานแล้ว กระแสยังไม่แผ่ว ซึ่งล่าสุดนั้นสุดพีคเมื่อส ส เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้ออกมาไลฟ์สด ล่องเรือดื่มไวน์เผยเป็นอิสระจากทุกเรื่องแล้ว โดยใจความในการไลฟ์สดระบุว่า ฉลองแด่ความเป็นอิสระ ปลดปล่อย และปล่อยวางในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา มันเหนื่อยมากจริงๆ และพี่อัจฉริยะกับผมโดนแม่แตงโมเทตั้งแต่วันที่สิบแล้ว เพียงแต่ผมนั้นค่อยๆบอกพี่อัจ แต่พี่อัจรับไม่ได้ เข้าใจว่าผมโกหก ออกมาได้แล้วพี่อัจ ออกมาแล้วก็จะสบายใจไปทำเรื่องอื่น ปล่อยวางได้แล้ว ผมรับได้ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆเปลี่ยนแปลง แต่พี่อัจแกทำใจไม่ได้ ผมเริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันที่สิบแล้ว ถ้าแม่ต้องการความยุติธรรมให้กับลูก และเดินหน้าสู่กระบวนการอย่างเต็มเหนี่ยว และไม่คิดเรื่องเงินเป็นตัวตั้ง เราก็ยังสู้ได้ พรรคก็ไม่ได้เสียหาย แต่เอาความยุติธรรมเป็นตัวตั้ง ผมก็จะสู้ด้วย แต่ถ้าเอาความถูกต้องเป็นตัวตั้ง ถ้าอยากเอาอย่างอื่นเป็นตัวตั้ง ผมกลัวเสียหาย ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ที่เริ่มเทพวกเราตั้งแต่วันที่สิบ ฝากบอก เอฟ ซี ให้ไปบอกพี่อัจให้ยอมรับมัน มันคือความจริง ขอขอบคุณข่าวจาก Nation ที วี ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ